Ford Ranger Wildtrak ปี 15 พศ 15 จด 16 เกียร์ออโต้ครับ สภาพสวยเลยนะครับ เป็น Wildtrak สีส้มเครื่องยนต์ 2.2 ออโต้นะครับ สภาพดีมากครับ สวยฮะ พร้อมใช้งานฮะ เลขไมล์120,000ครับ เกียร์ออโต้นะครับ รุ่น Wildtrak ครับผม Wildtrak ก็เป็นเบาะหนังสีดำครับ รถเดิมฮะ สภาพดีนะครับ นี่ฮะ เดิมทุกจุดครับผม สภาพสวยครับ Wildtrak ครับ Wildtrak เดิมเลยนะครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้ฮะ เบรก ABS ครับน็อตฝาไม่เคยถอดนะครับ นะฮะเดิมทุกจุดฮะ นะครับ สภาพดีมากครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเลย ไม่มีพ่นนะฮะ เดิมนะครับ เดิมทุกจุดเลยครับผม สภาพดีมากๆครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ AP Auto Car ครับผม